คลิปนี้มารู้จักกับกนกผักกูดกันครับทุกคน กนกผักกูดก็คือการนำยอดผักกูดมาวาดเป็นลายกนกนั่นเอง เพื่อนๆน่าจะเห็นผ่านตามาบ้าง และก็รู้จักผักกูดเป็นอย่างดี ผักกูดนั้นสามารถกินได้นะครับ อร่อยด้วย ผักกูดเป็นผักชนิดหนึ่งนะครับ อยู่ในตระกูลของเฟิร์นนำมาปรุงอาหารได้นอกจากจะนำมาเป็นอาหารแล้วยังเป็นยาสมุนไพรอีกด้วย มักจะขึ้นอยู่ตามริมน้ำหรือพื้นที่ชุ่มน้ำ ยิ่งช่วงหน้าฝนนะครับ เจริญเติบโตได้ดีเลยเอามาดูลักษณะการวาดลายผักกูดของครูโยครับ มาแบ่งฟอร์มให้อยู่ในลักษณะในสามเหลี่ยมมุมฉาก จากนั้นก็แบ่งให้ได้ลักษณะเป็นกนกสามตัว แล้วค่อยใส่ลักษณะของความเป็นผักกูดในแบบที่ครูโยกำลังทำให้ดูเลยครับ ซึ่งลักษณะของลายจะมีลักษณะที่เป็นรอยหยักเยอะคล้ายๆกับผักกูดเลย ถ้าเพื่อนๆได้ดูบทเรียนก่อนหน้านั้นที่สอนเกี่ยวกับการวาดลายกนก และได้ฝึกทำตามบ้าง เชื่อว่าลายกนกผักกูดก็ไม่น่าจะยากจนเกินไป ลองทำตามกันดูนะครับทุกคน อยากเก่งในลายไทย อยากวาดเก่ง วาดรูปสวย ฝึกฝนทำบ่อยๆนะครับ มีวินัยในการวาดรูป เชื่อว่าทุกคนต้องทำได้แน่นอน คลิปต่อไปครูโยจะวาดอะไรติดตามกันไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ มีอะไรติดขัดคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ